Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, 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 yo, go, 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 yo, go, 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 go.
ก่อนดูอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ โอเคกราบสวัสดีน้องๆทุกท่านนะครับ วันนี้พี่ก็จะมาเล่น Veres ในตำแหน่ง jungle นะครับ ให้น้องๆได้ดูกัน ในวันนี้นะครับพี่ก็ทำการเปลี่ยนช่องนะครับ เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เปลี่ยนช่องใหม่ โดยพี่ไม่อยากให้บัญชี YouTube พี่ส่วนตัวนะครับ มันมาปะปนกับช่องเกมนะครับ บวกกับ ช่องเก่ามันก็ไม่ได้มีคนจะดูอะไรกันมากมาย ก็เลยคิดเอาไว้นะครับ เผื่อไว้ในอนาคตภายภาคหน้านะครับ ว่าเผื่อมีคนมาดูพี่นะครับ พี่จะได้ทำให้ช่อง YouTube ของเกมพี่นะครับ แล้วก็ช่องส่วนตัวเฮ้ยกูพูดอะไรของกูวะเนี่ย อืมเอาเอาประมาณนั้นอย่างนั้นนั่นแหละเออประมาณอย่างนั้นนั่นแหละให้มันไม่มามั่วกันนะครับ เพื่อที่จะได้อะไรก็ไม่รู้แต่อยากทำแยกนะครับ เพราะว่ามันยังไม่มีคนดูนี่แหละ ก็เลยทำแยกไปก่อน ไม่ต้องสงสัยอะไรมากนะน้องห้ามสงสัย พี่ก็ยังสงสัยกับตัวพี่เลย วันนี้นะครับอ่าพี่ก็จะมาเล่น Veres เทพๆให้น้องดูนะครับ จังหวะพี่นี่อ่าดูนะครับ ชัดเจนในการเล่น Veres ระดับอ่าโนหนึ่งนะครับ แทบจะโนหนึ่งของประเทศแล้วมั้ง <laughs> โมไปหรือเปล่าอ่าแต่กี้ก็จิ้มไอ้ไอ้อะไรล่ะไอ้ม้าเหล็กมันชื่ออะไรวะลืมอีกแล้วไอ้วอขาดเออไอ้วอค่าไอ้วออะไรช่างมันเออนะครับนะก็ไปแย่แย่เขาก่อน เพื่อที่จะให้เขาเลือดไม่เต็มเป็นอีกเทคนิคหนึ่งนะครับ น้องถ้าเกิดว่าน้องๆนะครับเออมันตอดอะไรได้ก็ตอดตอดไปก่อนนะเหมือนพี่นี่คอยดูนะอ่าระหว่างการเล่นนี่พี่จะตอดอย่างเดียวเลยเห็นไหมเนี่ยเนี่ยดูดูดูเนี่ยเห็นไหมนี่ตอดตอดไว้ก่อนนะมันจะถึกอะไรก็ช่างอ่ะคือเขาเรียกว่ายังไงล่ะ จังหวะที่เราไปตอดเขาแล้วเราคิดว่าเขาไม่สวนเรามาคืนนะครับ ถ้ามันตอดได้ก็ตอดไปก่อนอ้าวใครตายไปเลยเนี่ยทีมเราหรือทีมมันวะนี่โอ้ทีมมันตายอ่าดีมากน้องดีมากดีมากน้องนี่เห็นไหมครับเนี่ยเออเป็นป่านะครับพยายามจ้องแครี่มันไว้ก่อน แต่พี่ดันมาฆ่าแทงได้ก่อนงงเหมือนกันแทงมันเดินไม่ดูก็ต้องเสร็จพี่ไปนะวันนี้เราจะเห็นว่าอ่าซาตานะครับเขาเรียกว่าเดินไม่ดูตาม้าตาเรือนะครับไม่โอ้โหเอ้ย พี่พูดยังไม่ทันขาดคำเลยพี่โดนลาดแล้วเนี่ย โอ้ยนะครับเราก็พยายามอ่านี่นะครับโอ้โหจะโอ้โหดึงไปอีก พี่น้องเอ้ย
Wow.
จังหวะกินพี่นิ่มๆอยู่แล้วเชียวเพื่อนดันมาไถออก เฮ้ยเอาก็ไม่เป็นไร อ่าเดี๋ยวเราค่อยพยายามใหม่เอาแล้วกัน เราไม่รีบเพราะว่าเกมนี้ยังอีกยาวไกล จะได้บอกน้องนะครับเพราะว่าเห็นบางคนเห็นพี่เล่นใน
Wow.
TikTok เล่นใน Facebook อยากเห็นพี่เล่นสดจังพี่ก็เลยต้องมาทำช่อง YouTube ให้น้องๆได้ดูกันนะครับในจังหวะนี้นะครับ แม่ โคตรอยากอายเลย มันดันไปเกี่ยวติดนะแต่ก็ไม่เป็นไรพี่ก็สามารถแก้ไขสถานการณ์ได้ทันนะครับอันนี้เราจะเห็นว่า มอไอมอทัลนะครับมีประเด็นกันกับ มีน่านะครับพี่โอ้โหดูตะเกีย มีน่ามันรู้นะครับเพราะแต่พี่มาแล้วนี่มันต้องตายแน่นอนมันก็เลย ดำเนินโอ้ยตายแต่ตายพี่เนี่ยจะตายก่อนนะครับมันก็เลยนี่
ก่อนนะครับ มันก็เลย
ลองดู step reverse ย้อนหลังพี่ตะเกียอ่าอย่างขั้นเทพ อ่าอันนี้ อันนี้พี่ช่วยเพื่อนไม่ได้จริงๆนะในจังหวะตะเกีย นะครับไม่ใช่ว่าพี่เข้าแล้วออกนะครับก็คือมัน มันช่วยไปแล้วมันก็ไม่มีประโยชน์น้องมันก็ต้องหนี บางคนนะครับจะชอบว่าอะไรว่าป่าเข้าไม่สุดเลยไม่ใช่นะครับน้องๆอ่าด้วยฝีมืออันลึกล้ำของพี่นะครับพี่อ่านเกมขาดแล้วว่าเข้าไปสู้ก็ตายเพราะฉะนั้นแล้วพี่มาฟาร์มดีกว่าเพื่ออนาคตที่สดใสของทีม จำต้องทิ้งเพื่อนๆไปขอโทษนะไอ้น้อง เห็นไหมครับเราก็จะรีบมาด่วนเลยเห็นไหมพี่ก็มาด่วนเลยพี่ไม่สนอ่านะครับมันจะเป็นยังไงต่อพี่มาเอาล่างต่อเลยแบบไม่ให้หยุดไม่ให้หย่อน ให้มันตั้งตัวไม่ได้นะครับอ่าด้านบนที่แพ้มาก็ช่างมันไม่เป็นไร นะครับในจังหวะนี้ก็อ่ายังไม่มีอะไรนะครับยังไม่ต้องไปเร่งร้อนเร่งรีบอะไรเดี๋ยวจะอ่าพาทีมเสียทัพนะครับ อ่าเดี๋ยวก็ยังยึกยักอยู่นะครับอ่านี้ อืม แล้วพี่ไม่แน่นเห็นไหมครับดูนี่จังหวะนี่ในจังหวะ พี่ดูกะเอาไว้แล้วเชียวว่ามันจะต้องแบบ มันต้องควรเข้าอ่ะแต่เกี้ย เพราะว่านี่ดึงพี่ไม่ได้ skill เลย ก็ไม่เป็นไรนะครับน้องเป็นการป้อมแรกป้อมไป ป้อมล่างเราได้ป้อมกลางเราเสียถามว่าคุ้มไหมแม่งโคตรไม่คุ้มเลยครับ แต่ก็ไม่เป็นไรเราก็ต้อง เริ่มเกมกันใหม่นะครับในจังหวะนี้จะเห็นว่าม้ามันไปวุ่นวายกับเพื่อนๆของเรานะครับเราในฐานะป่านะครับเราก็ต้องรีบกลับมาช่วยนะครับทีมงานถามว่าทำไมพี่รอนะครับเพราะว่าตะกี้มันอันติไปแล้ว คือจะเข้าไปก็ไม่มีประโยชน์นะครับพี่ก็เลยต้องเอ่อถอยจังหวะฉากหน่อยนิดนึงนะครับแล้วก็มาเก็บ ป่าของมันได้ในภายหลังเห็นไหมครับน้องครับคือ เราเขาเรียกว่าอะไรล่ะกลยุทธ์คือรับเพื่อลุก
Wow.
เพราะว่าตะกี้เข้าไปก็ไม่มีประโยชน์อะไร เพราะว่ามันในไออะไรล่ะไอม้าเหล็กนี่มันในร่างอันติเนี่ยมันตีไปมันก็ไม่ได้อะไรสู้ดีพี่เก็บ skill รอไว้ดีกว่าเพื่อที่จะได้ให้มัน
Wow.
มี damage เพื่อจะได้เดินเกมต่อนะครับดูจังหวะการเข้าของพี่พี่ก็ ดูอย่างนะครับแล้วก็ไปเหลือบเห็นนะครับอ่า แลสนะครับมีประเด็นกันกับซาตาถามว่าพี่จะนิ่งไหมพี่ดูด เสียดายนะครับจังหวะนี้พี่ดูดไม่ติด นะครับแล้วคราวนี้ปุ๊บพี่ดูแล้วพี่เห็นแล้วว่าไอ้ ซาตามันงงอยู่แต่ก็ดูแล้วเลือดเขา ตียังไงก็ไม่ตายอ่ะเราก็เลยถอยดีกว่าเพราะว่ามันยังต้นเกมอยู่ พี่ก็ยังเงินไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ก็สู้ดี อ่า ไปฟาร์มต่อดีกว่าแล้วก็ไปแอบเก็บตัวอื่นจังหวะนี้พี่ก็รอนะครับนี่ละรอซาต้าแก้แค้นสิบปีไม่สายน้องแก้แค้นสิบปีไม่สายโอ้ย ไม่ได้คิวเอาอีกแล้วอ้าวดีดีดียังพอได้คิวอยู่ จังหวะนี้นี่อยากจะบอกจริงเลยว่าไม่มีมึงกูก็ฆ่าได้ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับให้คนอื่นเขาได้เงินบ้าง เดี๋ยวเขาจะว่าป่ารวยเกินไปก็ไม่เป็นไร นะครับการแบก เบิกอะไรเนี่ยมันต้องดูกันยาวๆนะครับในจังหวะนี้พี่เห็นแล้วว่าไม่มีอะไรเห็นไหมครับดูสองข้างทางแล้ว ว่าจะมาตีป้อมแต่นี่พี่พลาดไป เรียบร้อยโรงเรียนจีน นะครับ เสียดายไม่เสียดายนะครับจังหวะตะกี้พลาดไปก็ไม่เป็นไรนะครับพี่ก็ให้แค่ จะจำเอาไว้นะครับว่าใครทำอะไรพี่นะครับไอ้วอลขาดเตรียมตัว แคลนนี้ต้องมีชำระนะครับในจังหวะนี้นะครับน้องอาจจะเห็นว่าพี่ทำไมพี่ไปช่วยมอร์ทัลนะครับเพราะว่า มันไม่มีประโยชน์น้อง เออเขาตั้งสี่ห้าตัวไปยังไงพี่ก็ช่วยอะไรไม่ได้อยู่แล้ว มีแต่จะแบบเพิ่มการตายให้นะครับก็เลยยอมปล่อยไปถามว่าปล่อยปล่อยไปอะไรนะครับก็คือพี่คิดเอาไว้แล้วนะครับว่าจะมาเก็บบัฟแดงแล้วก็จะพยายาม รีบเดินเกม ต่อในจังหวะอื่นเพื่อจะไม่ให้มันได้เสียเวลา ในจังหวะนี้เห็นไหมครับจังหวะนี้พี่วิเคราะห์เอาไว้แล้วว่าคลิปมันจะเข้าทางด้านล่างพี่ต้องเดินไปต่อเลย เพราะว่าทีมอื่นเขาจะได้ รีบกลับมาเคลียร์คลิปนะครับไม่ให้เขาไปยืนจมกองกันอยู่ตรงนั้นนะทีมพี่ก็ อะไรก็ไม่รู้นะครับยังอยู่ในอดีตเดิมๆอยู่ยังไปอยู่ตรงนั้นอยู่เห็นไหมครับเห็นไหมครับมีหน้ามันวิ่งไปแล้วเห็นไหมครับมันเป็นการอ่านเกมนะครับเนี่ยเห็นไหม มีหน้ามันวิ่งไปแล้วแสดงว่ามันไม่มาแล้วแล้วก็วอลขาดอยู่ตรงกลางอ่าแสดงว่าคราวนี้ทีมเราน่าจะไฟได้แล้วนะครับเดี๋ยวพี่จะไปเติมอ่าด้านบนนะครับ เพราะว่าตอนนี้กำลังนัวกันอยู่เลยนะครับแรดก็เก็บอ่าเอลซุไปแล้วพี่ก็ ดึงม้าก่อนนะครับ เอาไม่อยู่นะครับม้ามันพยศเหลือเกินในจังหวะนี้ถ้าม้ามันสู้นะครับต้องดูยึกยึกยักยักไว้ก่อนนะครับน้องอย่าเพิ่งไปรีบเอามันนะครับม้า ดูจังหวะดีๆก่อนนะครับอย่างพี่ดีดูจังหวะปุ๊บแดกเงินนี่กินเงินแล้วก็ปุ๊บเข้าไปไม่เข้าสุดนะครับเพราะว่า ในจังหวะนี้ถ้าเข้าสุดมันอันตรายนะครับดูสเต็ปการถอยพี่เห็นไหมครับ คือการที่เราจะถอยนี้ ถ้ามันยังอยู่ในภาวะวิสัยที่เราจะสามารถ ตีถอยตีถอยได้ให้เราตีถอยตีถอยไปก่อนเลย ไม่ใช่ว่าอาจจะวิ่งหนีแบบไม่ดูอะไรเลยนะครับเพราะมันอาจจะทำให้เราโดน skill ศัตรูสวนคืนกลับมาได้เพราะฉะนั้นแล้วฝากน้องๆระวังนะครับถ้าจะหนีก็ต้องหนีให้มันเทพเหมือนพี่นะครับหนีแบบ step เทพอย่างเงี้ยอ่าหนีไปตีไปไม่ใช่วิ่งร้อยเมตรหนีไปแบบไม่ดูอะไร อันนี้ก็ฝากน้องๆด้วยนะครับพยายามพยายามฝึกเอา ให้มันได้ นะครับช่องพี่ไม่มีบกเบ็ดนะครับฝีมือบอกไปตรงๆเลยนะครับเพราะว่า อยากดังนะครับ สตรีมเมอร์เขา ดังๆเขาไม่บอกกันแต่พี่บอกนะครับเพราะว่าพี่ อยากให้มีคนติดตามพี่นะครับสาระไม่ใช่อะไรมาก นะครับต่อมานะครับพี่ก็ ทำการเก็บไปก่อนนะครับแล้วก็มองด้านกลางๆแล้วครับว่ามีประเด็นนะครับเสียดายนี่ ไม่โดนนะครับเราก็รอจังหวะนะครับน้องต้องรอต้องใจเย็นๆเห็นเพื่อนมัน fight กันก็ยังไม่ fight นะครับ นี่ครับปึ๊บนี่เห็นไหมครับอันนี้เขาเรียกว่าอะไรตอดเลือดได้เฉยครับเห็นไหมครับ พี่ตอดเอาเลือดได้เฉยเลยพี่ก็หนีไปพี่ไม่ได้คิดจะ fight ต่อนะโอ้โหแต่ว่านี่โดนโดนนะครับอ่าโดนพี่โดนดักเหมือนกันแต่ว่าถามว่าพี่กลัวไหมเออพี่ไม่ได้กลัวของอย่างนี้อืมไม่เคยได้คิวเลยนะครับนี่เห็นไหมนี่ รอจังหวะอย่างเดียวเห็นไหม เห็นไหมถ้าพี่ไปเข้าผีผามตะเกียตายนะครับทีมอ่ะ มันต้องดูจังหวะนะครับในจังหวะนี้ทีมเขาก็เล่นผิดเหมือนกันนะทีมเขาก็ดันอยากได้ไอ้มังกรเยอะเกินไป ทำให้ เพื่อนต้องตายนะครับจริงๆอย่างเงี้ยคือถือว่าจังหวะเขาผิดมากเลยนะครับนอกจากได้แค่มังกรแล้วเสียทั้งเพื่อนและเสียอะไรเสียป้อมกลางด้วยนะครับสำคัญมากเลย ก็ถือว่า ดวงดีไปนะครับที่ อีกทีมหนึ่งเขาไม่ยอมเดินเกมต่อนะครับในจังหวะนี้พี่ก็รีบเอา บัฟแดงต่อเลยนะครับถามว่าพี่มีหรือยังมีแล้วนะครับแต่พี่ไม่สนนะครับ อ่านะครับก็ เห็นด้านกลางแล้วนะครับเพื่อนๆมีประเด็นนะครับจังหวะนี้นะครับสามตัวนะครับน้องๆเห็นไหมครับพยายามอย่าเข้าไปตรงๆนะครับให้พยายามใช้ passive ของเวเลสนะครับแล้วก็ ulti ไปแล้วก็พยายามให้วงเรานะครับดูดเลือดศัตรูให้ได้มากที่สุดนะครับเห็นไหมครับ ช็อตนี้นะครับก็คือ ศัตรูแม้จะ โจมตี damage เยอะมากก็จริง แต่น้องสังเกตดูดีๆ จะเห็นว่าเวลาพี่นี่ครับ passive ของเวเลสมันขึ้นมาแล้วเนี่ย พวกทั้งสามคนนี้เข้าวงล้อมพี่หมดเลย นะครับ skill ตัวนี้ต้องแม่นให้มากๆนะครับถ้าเราจะพยายาม fight หมู่เยอะๆนะครับเพราะว่าถือว่านอกจาก มันดูดเลือดเนี่ยมันจะดูดตามวงเลือดคนนะครับถ้ามันหลายคนเท่าไหร่เนี่ยเรายิ่งดูดเลือดได้แรงนะครับอันนี้ก็ให้น้องๆพยายาม วาง skill ให้มันแม่นๆเอาไว้นะครับในจังหวะนี้ก็ พี่ก็พลาดไปตามระเบียบนะครับก็ มันเป็นเรื่องปกตินะครับเล่นแล้วก็ตาย เกิดแก่เจ็บตายเป็นเรื่องธรรมดา แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับน้องไม่ต้องซีเรียส ตายแล้วมันก็เกิดใหม่ได้นะครับเราก็แค่รีบไปแก้เกมเท่านั้นเองจะเห็นว่าทีมพี่เริ่มเสียป้อมกันเยอะแล้วนะครับหลังจากที่ขาด เวเรสขั้นเทพอย่างพี่ไป ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราค่อยแก้เกมเอา โดยต้องใจเย็นๆอย่าไป บ้าตามเพื่อนๆนะครับเพราะว่าพี่ solo rank มาเนี่ยพี่ก็ไม่รู้จิตใจเพื่อนเหมือนกันว่ามันจะทำอะไร ก็เลยได้แต่ใจเย็นไว้ก่อนนะครับ buff ฟง buff ฟ้าก็หายหมดแล้วนะครับ คอย ไม่มีใครเห็นไหมครับไม่มีใครเคลียร์ creep เลยมีแต่พี่วิ่งไปเคลียร์ creep เนี่ยจริงๆเป็นป่าไม่ควรไปวิ่งเคลียร์ creep นะครับมันเป็นหน้าที่ คนอื่นแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าพี่ก็ ทำใจกับทีมเพื่อนนะครับไม่ให้เห็นไหมครับดูจังหวะนี้นะครับพี่จะเหมือนเดิมนะครับเห็นไหมครับการวางวงล้อมพี่แล้วก็โฉบเฉี่ยวเข้าไปด้านในอย่างรวดเร็วนะครับแต่ว่าก็โอ้ไม่ไหว เยอะเกินไป ไม่รอดนะครับแต่ว่า step เข้าตะกี้พี่ถือว่าไม่ไม่ได้พลาดอะไรมากมายเลยนะน้อง ทีมพี่มันตายกันไวเกินพี่กำลังไปช่วยมันแล้วแต่ก็ไม่ทันนะครับแต่ก็ ทำใจนะครับทีมมันก็ ไม่เคลียร์ creep เลยถ้าตะกี้ อาทีมไอ้ตำแหน่งอื่นมันเคลียร์ creep แล้วพี่ไป fight ด้วยแต่แรกเนี่ยมันอาจจะพอมีทาง แต่ว่าครั้งนี้ก็ตามสภาพนะครับ solo rank มาเพื่อนจะทำอะไรก็แล้วแต่เขาเลยแล้วกัน สถานการณ์ตอนนี้ ทีมพี่ค่อนข้างที่จะเป็นรองมาก เหลือป้อมอยู่ไม่กี่ป้อมเองนะหนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ป้อมเองเออก็ไม่ได้เป็นรองเท่าไหร่นี่ว่าเอากูมั่วแล้วทีมผมนำนะครับแต่ว่าในจังหวะนี้ ทีมพี่ตามเออพี่พูดผิดจังหวะนี้ทีมพี่ตามนะครับแล้วก็ แล้วก็เหมือนเดิมไม่มีใครมาเคลียร์ creep มันก็ต้องเป็นตำแหน่งพี่เองนะครับที่มาเคลียร์ creep เพื่อนๆเขาไม่ค่อยสน creep กันนะครับเขาเน้น kill อย่างเดียวก็ไม่เป็นไรนะครับพี่ก็ปล่อยให้เขา kill ไปเลยนะครับพี่ก็จะ เล่นตามจังหวะเกมไปอย่างช้าๆรอเสริมจังหวะที่เพื่อนพลาดพลั้งมานะครับในการ solo rank เราก็ ต้องทำใจ เพียงแต่ต้องใจเย็นๆไว้นะครับวันนี้ก็เห็นก็บอกเอาเอามุลาดีมุลาดีเอาล็อกซี่เริ่มเริ่มมีโมโหแล้วเพราะว่า อ่าไอ้อะไรล่ะไอ้ลาวิวยิงไม่เข้าก็เลยถูกเพื่อนว่าไป เอาก็ไม่เป็นไรนะครับมันก็พี่ทำใจแล้วนะครับในจังหวะนี้นะครับเราพี่เคลียร์คลิปเสร็จแล้วเห็นไหมครับพี่เห็นแล้วว่า มันโถมมาแน่นะครับเราก็ต้องไปเสริมบ้างสักเล็กน้อยนะครับเห็นไหมครับโดยเกี่ยวมาก่อนนะครับเรื่องจังหวะนี้เขาโถมมาแน่เห็นไหมครับ มาแน่นะครับจังหวะนี้พี่ก็อย่าลืมนะครับเห็นไหมครับ passive พี่เห็นไหมครับน้องดู passive พี่เห็นไหม passive พี่แม่นตลอดเลยเห็นไหมการที่จะเล่นเวเลสได้เก่ง passive ต้องดีนะครับ ถ้า passive ไม่แม่นเนี่ย เราจะ ทำการ เอ่อโต้ตอบศัตรูได้ยากมากเลยเราจะทำแบบ surprise attack เหมือนที่พี่ทำตะกี้ไม่ได้เลย เพราะฉะนั้นแล้วก็พยายามไปฝึกเอา เทคนิคไม่มีอะไรมากก็ต้องฝึกเอานะครับพี่กว่าพี่จะ วงล้อมวงล้อถุยวงล้อวงล้อพี่จะแม่นขนาดนี้ได้ก็ ว่าค่อนข้างฝึกมานานนะครับเห็นไหมครับตะกี้ก็กวาดไปเรียบเลยตะกี้ถ้าพี่กวาดไม่ได้นี่คือ เกมถึงแพ้เลย ถึงแพ้ได้เลยนะครับตะกี้แต่ว่าพอดีอ่าพี่ค่อนข้างฝีมือหน่อยนะแม่นหน่อยก็เลย พาทีมรอดตายมาได้นะครับก็ ธรรมดาครับน้องๆครับว่างๆก็มาเล่นกันนะครับในในจังหวะนี้เริ่มเริ่มเห็นแล้วครับเอลซุเอลซุ เริ่มทะลึ่งแล้วครับอันนี้ทีมเราก็จะไฟเอาอย่างเดียวอย่างเงี้ยเอาเอาเอาก็เอาครับอันนี้จังหวะนี้พี่เห็นไหมครับ ไม่ใช่ว่าจะพาสซีฟแล้วก็เข้าอย่างเดียวนะน้องดูจังหวะด้วยจังหวะมันไม่น่าเข้ามันก็ต้องถอยออกมาก่อนเนี่ยไอ้แรดเอาอีกแล้วขาประจำอ่านี่ครับนี่จังหวะนี้ ตกครับบินตกนะครับซาต้าเสร็จเลยครับจังหวะนี้ทำให้ทีมพี่สวนขึ้นมาได้เห็นไหมครับในจังหวะนี้เห็นไหมครับกงล้อมหัศจรรย์พี่แม่นตลอด นะครับ มามาบินไปมั่วๆเห็นไหมครับในจังหวะนี้เอาละครับนี่ครับนี่ซาต้า ประมาทนะครับ เขาไม่รู้ว่าพี่ขั้นเทพแล้ว skill พี่แม่นขนาดไหน ซาต้าโดนไปนะครับแล้วก็ตามด้วยวัวนะครับ เห็นไหมครับน้องๆไม่อยากจะคุยเลยแต่ว่าคุยไปซะเยอะแล้ว นะครับในจังหวะนี้พี่เห็นนะเห็นไหมแต่ทีมพี่มันยังจะเอาตรงกลางอยู่เลยนะพี่มองไปสิบช็อตแล้วว่า ไอ้ด้านบนนี่น้องด้านบนมันโล่งทำไมไม่เอาก็ไม่เป็นไรนะครับทำใจนะครับ solo rank ตีป้อมนี่ครับเอลสุเห็นไหมครับนี่ อย่างนี้นี่ใครประมาทมาเสร็จพี่ดึงหมดเลยนะครับนะจังหวะเราเล่นเวเลส ต้องพยายามหูตากว้างไกลนะครับเห็นไหมครับดูอย่างพี่ๆ เรียบร้อยโรงเรียนจีนนะครับ ชนะไปอย่างหืดขึ้นคอ จะว่าแบกก็ไม่น่าก็ไม่ไม่เกินไปนะโอ้โหแบกสุดๆนะแบบนี้ก็ไม่เป็นไรนะครับก็ เหรียญทอง fighter ไป นะครับโอเคก็ขอบคุณน้องๆนะครับที่รับชมติดตามกันมานะครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ
ไม่รู้ว่าจะพูดว่ายังไงนะครับ ร้ายกาจจริงๆ
สวัสดีครับ
ทีมพี่เนี่ย ไร้ที่ติจริงๆต้องยอมรับเลยว่าผม เล่นเกมเก่งมากเลยนะครับ มัน มันพูดยากนะครับการเล่นเก่งเนี่ยน้องๆก็ต้องพยายาม ฝึกฝึกเอานะครับนะว่าว่าวิธีการเดินวิธีการเล่นยังไงนะครับก็ดูพี่ เอาเป็นแบบอย่างนะครับว่าการเดินเกมการ ทำทุกสิ่งทุกอย่างต่างๆนานามันเป็นยังไงก็พยายามดู พี่เล่นเอาไว้นะครับ